ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวภาคนี้นะเราจะมาสอนวิธีการแก้ไวรัสนะครับ น่ารำคาญมากนะฮะครั้งก่อนเราก็เคยสอนแก้ไปแล้วครั้งหนึ่งเนี่ยอีกข้างบนนี้เลยเนี่ยข้างบนสุดนี้เลยเนี่ย แก้ไวรัส Facebook นะฮะแต่นั้นก็คือแบบเป็นยังไงโพสต์หน้ากระดานเขาเองใช่ไหมแล้วก็แท็กไปทั่ว แต่อันนี้นั่นแหละฮะ ไวรัสแม่งมาจากประเทศไทยนะฮะ น่ารำคาญกันเลยทีเดียวนะครับ สิ่งที่ไวรัสมันทำนะฮะก็คือ มันก็ไม่ได้ทำอะไรมากหรอก มันก็ไม่ได้มาอยู่หน้าโปรไฟล์ แต่มันจะอยู่ไอ้ตรง การแจ้งเตือนเนี่ยน่ารำคาญมากนะฮะ แล้วก็แบบเยอะมาก เนี่ยนะอะไรแชร์แล้วอะไรเห็นว่าดีอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ บางคนก็อะไรวะเห็นแล้วใช้ดีกดติดตั้งแม่งเลยนะฮะ ไวรัสนี้นะฮะจะมีผลเฉพาะพวกที่ใช้ Google Chrome เท่านั้นนะครับ พวกที่ใช้ Firefox หรือ ไอ อี จะไม่มีผลนะครับ ถามไวรัสนี้เกิด <coughs> ไวรัสนี้มันทำอะไรของเราบ้าง ก็อย่างที่คนอื่นทำกับเรานะฮะ ก็คือ แท็กเรามานะฮะ ไปโพสต์ในแฟนเพจของไอ้คนสร้างไวรัสนี้มานะ แล้วก็พิมพ์ชื่อเราไปอะไรประมาณนี้นะ มันก็จะขึ้นเด้งมา เห็นไหมฮะ เด้งอะไรอย่างงี้เยอะมาก <coughs> เยอะมากกันเลยทีเดียวนะฮะ แล้วถ้าถามว่าไวรัสนี้ เขาได้อะไรจากเรา เมื่อเราติดตั้งไวรัสของเขานะครับ ก็คือ คือจริงๆไวรัสเนี่ยเขาก็ไม่ได้สร้างโดยตรงหรอก เขาก็ทางอ้อมๆนะ ก็คือให้ติดตั้ง เอ่อเขาเรียกไง ตัวเสริมของ Google Chrome อะไรประมาณเนี้ย ก็คือเป็นตัวที่เขาใช้กันอะไร Monkey อะไรนั่นน่ะ ก็คือมันเคย มันแบบ เป็น คือมันแบบทำ เอ่อ เพิ่มความสะดวกสบายได้ไหม ได้ แล้วมันก็สามารถทำลายเราได้ด้วยเช่นกันนะฮะ เรามาดูกันดีกว่าว่าไวรัสนี้มันเกี่ยวกับอะไรนะครับ เมื่อเราเข้ามาที่หน้า อีโมชั่น นะครับ ไอ้บ้าๆนี้นะฮะ ไอ้หอยหลอดนี่นะฮะ แล้วคุณมาดูที่หน้าโปรไฟล์นะครับ จะสังเกตว่าชื่อคำว่า อีโมชั่น นะครับ กับรูปโปรไฟล์มันไม่เข้ากันเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ เพราะว่ารูปโปรไฟล์มัน มันเขียนว่าแฮกเกอร์นะครับ เออ นั่นแหละฮะ มันก็เป็นแฮกเกอร์กากๆนะฮะ ก็ถาม ว่ามันนิดนึงนะครับ เพราะว่ามัน <coughs> ไอ้แฮกเกอร์ที่ดีเนี่ย มันต้องเป็นคนที่เอาความรู้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ ไม่ใช่เอาความรู้ไปใช้ในทางที่ผิด ถ้ามีความรู้ดีๆอะไรประมาณเนี้ย แล้วเอาไปช่วยคนอื่นอะไรประมาณเนี้ย มันจะดีกว่าเยอะ น่าชื่นชมกว่าเยอะ มีประโยชน์ต่อคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วนี่ทำอะไร สร้างอะไรก็ไม่รู้นะ สร้างความรำคาญให้คนอื่น แถม เอาแบบยังไง หาประโยชน์ส่วนตัวด้วยมั้ง อ่าบางคนประโยชน์ส่วนตัวไงพี่ อ่ามาดูด้านล่างนิดนึง พอดีก็ไปแอบดูโค้ดเข้ามานิดนึงนะครับ ไม่ได้เจาะอะไรมาก นะครับ ก็สังเกตง่ายๆนะฮะ จะคือไอ้มีคนนั่นแหละไลค์เออเนี่ยดูอันนี้อันนี้อันนี้ไม่เกี่ยว รูปหลุด <laughs> ใครวะไม่รู้นะฮะก็รูป อีโมชัน อ่ะสังเกตเห็นป่ะ ไลค์แชร์แล้วนี่ก็เม้นเป็นล้านๆเลยล้านหน้านะไม่ใช่ล้านข้อความ ล้านหน้าของไอ้นี่นะฮะแล้วถ้าเกิดสมมุติไอเนี้ยเขาไว้ทำอะไรเอาไปปั๊มไลค์ฮะไลค์อย่างเช่นนี่นะครับท่านผู้ชมดูดีๆไว้เลยนะฮะตรงกิจกรรมล่าสุดนะฮะ ท่านผู้ชมดูดีๆนะฮะแล้วก็ช่วยกัน ประจานช่วยเซ็นเซอร์อีรูปนี่หน่อยได้ไหมเนี่ยอีนิสัยฉันตามสันดานเธออุ๊บรูปหลุดเนี่ย รำคาญเหลือเกิน <laughs> มันกดซ่อนได้ไหมวะ เออซ่อนได้ <laughs> นะกิจกรรมล่าสุดนะฮะก็คือเป็น คือไม่รู้นะว่าเขาไปตกลงอะไรกันแต่ให้เดาก็คือหนึ่งอาจจะเป็นของของเขาเองสองมีคนมาจ้างเขาหรือแบบจ้างเขาปั๊มไลค์ มาอย่างเช่นมาดูไอ้ร้านซีรีซี่ซีรีเซ่เนี่ยนะฮะพอเข้ามาดูปุ๊บนะฮะก็เป็นร้านขายเครื่องสำอางทั่วไปนะฮะที่ไม่มีอะไรเลย มันไม่มีอะไรเลยหมายความว่ายังไงงูเงะ ไม่มีคนกดไลค์ในแต่ละอันเขานะครับไม่มีคนกดไลค์ของเขาแต่มีคนไลค์ขนาดนี้นะฮะ อ่าสมมุติตอนนี้นะหนึ่งศูนย์สี่เก้าศูนย์นะครับอ่าเราลองกด เอฟ ห้า ดูนะฮะหนึ่งศูนย์สี่เก้าศูนย์นะครับหนึ่งศูนย์หกเก้าสามแล้วนะฮะหนึ่งศูนย์หกเก้าสาม หนึ่งศูนย์หกเก้าหกแล้วนะครับเพิ่มมาหก เจ็ด แปด เก้าอะไรประมาณนี้อ่ะหก หกแล้วก็เจ็ดสิบแล้วเห็นป่ะ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์สามแล้วเห็นป่ะภายในแป๊บเดียว นะไม่นานมากนะฮะก็คือ ไม่รู้ว่าไอ้เนี่ยซีรีเซ่เนี่ยเป็นของไอ้คนนั้นหรือเปล่าหรือประเด็นที่สอง ประเด็นที่สองคือ อีโมชัน เอ่อไอเนี่ยซีรีเซ่ไปจ้าง อีโมชัน หรือ อีโมชัน มันอาจจะเป็นที่ไหนไม่รู้ search ใน Google อาจจะเขียนบริการปั๊มไลค์ก็ได้อะไรประมาณนี้แล้วไอเนี่ยก็ไปใช้บริการไอ้นู่นและไอ้นู่นก็ อีโมชัน ก็มาปั๊มไลค์อีซีโรเซ่อันนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้ก็คือ ติดตามอ่าสิ่งที่ทำตอนนี้คือเขาเรียกว่าไงแก้เข็ดนะฮะไอ้พวกปั๊มไลค์เนี่ยนะฮะ อันดับแรกนะครับเราก็มาดูก่อนว่าไอ้เนี่ย มันไปจ้างใครปั๊มไลค์บ้างสังเกตง่ายๆจากเพื่อนเรา เราสามารถแอบดูได้ว่าเพื่อนเรากดเอ่อปั๊มเอ่อกดกดปุ่มไลค์ใครบ้างใช่ไหมเราก็แบบดูว่า <coughs> อ่ะอย่างสมมุติเพื่อนเราชอบ เพื่อนเราชอบเล่น Minecraft อย่างเงี้ยแล้วไปกดไลค์ เครื่องสำอางชาวบ้านเขาอะแบบเล่นเกมอยู่ดีๆไปกดเครื่องไลค์เครื่องสำอางเขาได้ไงอะไรประมาณนี้ใช่ไหมก็คือนั่นแหละ เครื่องเขาสั่งให้มากดไลค์ เครื่องเครื่องเครื่องก็ไวรัสแหละสั่งให้เขามากดไลค์เพราะฉะนั้นเราก็ไปดูดีว่าไอ้ที่กดไลค์อ่ะมันเป็นใคร แล้วคุณก็ดูไป กรุณาดูดีๆ มีเว็บไซต์ไหม มี เออ มีเมลไหม มี ใครจะโทรก็โทรก็เรื่องของเองนะฮะ โทรไปถามเลยว่าจ้างใครมา จ้างใครปั๊ม อะไรอย่างนี้ เบอร์โทร อีเมล ไลน์ เชิญนะ งานนี้ตรูไม่เกี่ยว แค่มาเฉยแค่มาเฉยๆ ก็คือแบบไอ้ไอ้พวกที่ไปจ้างเขาเนี่ย เลิกจ้างเขาไปบอกเขาเลิกจ้าง ทำอะไรด้วยตัวเอง อะไรอย่างเงี้ย ถึงแบบจ้างคนให้กดไลค์ก็ไม่ได้หมายความว่าสินค้าเขาจะเพิ่มมากขึ้น หรือคนซื้อสินค้าจะเพิ่มอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็ไม่ได้ว่าเขา นั่นก็คือขอโทษด้วย ถ้าไปพาดพิงเขา แต่จุดหลักๆก็คือ อีคนที่มาให้เรากดไลค์ โดยที่เราไม่ได้ตั้งกะไม่ได้ โดยที่เราไม่ต้องการเนี่ย คือเนี่ยคือต้นเหตุ ส่วนปลายเหตุก็คือลูกค้าเขา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแก้ปัญหาที่ไหนล่ะ เออ คือเนื่องจากต้นเหตุมันเป็นใครก็ไม่รู้ <coughs> เราก็แก้ปัญหาที่ปลายเหตุ ก็คือไม่ต้องให้มีใครไปใช้บริการเขา จบ ต่อไปเป็นการลบไวรัส ซึ่งการลบไวรัสนี้ก็คือเหมือนคลิปดั้งเดิมเลยนะฮะ ก็คืออันดับแรกสมมุติใช่ไหมฮะ กดมาที่ตรงนี้ปุ๊บนะ มุมด้านขวาบนของ Google Chrome นะฮะ แล้วก็มาที่ Setting แล้วก็มี แล้วก็มาตรงแท็บที่สอง คือบางคนอาจจะเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นกรุณาส่วนเสริมอะไรประมาณนี้อ่ะ ก็คืออยู่ตรงที่สอง พอกดตรงที่สองปุ๊บอะไรประมาณนี้ สิ่งตัวที่เขาให้ <coughs> ขออภัยงุงงี้ เสียงไม่มีเพิ่งตื่น ฟันไม่ได้แปรง พอดีแบบรำคาญไง เปิดมาปุ๊บแม่งเด้งอะไรไม่รู้มาเต็มเลยนะฮะ สิ่งที่คือจริงๆแล้วเนี่ย Tamper Monkey ตัวเนี้ย มันไม่ใช่ส่วนร้ายเลยนะ มันเป็นส่วนที่เขาเรียกว่าช่วยแบบบางครั้งแบบเพิ่มความสะดวกสบายกับเว็บไซต์เรา อย่างเช่นสมมุติถ้าเกิดใครสมัยก่อนนู่นเว็บโหลด rabbitshare dot com รู้จักป่ะครับ หรือถ้าหลายๆคนก็เรียกลาบเป็ดอะไรประมาณนั้นอะ rabbitshare dot com เวลาโหลดมันจะทำงานมันต้องให้เรารอใช่ไหมฮะ น่าเบื่อ ส่วนไอ้ตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวที่ช่วยก็คือเหมือนพอเราเข้าเว็บไปปุ๊บ มันก็จะรอให้อัตโนมัติเลย พอถึงเวลาปุ๊บมันก็จะกดโหลดให้เราอัตโนมัติเลย อันนี้คือส่วนข้อดีของมันนะฮะ แต่ไอ้ อีโมชัน ตัวนี้นะครับ มันใช้ในทางที่ผิดนะฮะ ก็คือเหมือนแบบอ่าน มันก็คือเข้าไปอ่านข้อมูลเราได้หมดเลยนะ แม้กระทั่งคุกกี้ประมาณนี้ username อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ไปสั่งให้เรากดไลค์โดยที่เราไม่ได้นั่นอะไรเลยนะครับ แต่วิธีการแก้ไขที่ง่ายที่สุดก็คือ ให้เราลบตัวนี้ไป Tamper Monkey นะครับ Tamper Monkey นะ วิธีการลบก็เมื่อกี้ชื่อชื่อ Tamper Monkey ใช่ไหมฮะ เราก็มามองหา Tamper Monkey Where are you Tamper Monkey คือในที่นี้ไม่มีนะครับ เพราะว่าไม่ได้ติดตั้งนะฮะ Tamper Monkey อยู่ไหนอ่ะสมมติ Google Doc ตรงนี้คือ Tamper Monkey นะครับ กรุณากดปุ่มถังขยะตรงนี้เลยนะปั๊บ หรืออันนี้ Tamper Monkey กดปุ่มกากะ กดรูปถังขยะปั๊บเลยทันทีนะครับ แค่นี้ก็อ่าสมมุติลบนะฮะเพราะไอ้ตัว mute tab นี่แม่งก็ใช้เตี่ยอะไรไม่ได้นะฮะ หรือใช้ได้วะ ก็ไม่รู้สินะอ่า ลบอ่าสมมติลบนะฮะบึ๊บนะฮะมันก็จะถามลบไหมถ้าลบก็กด remove ไปนะครับ จบ ไวรัสจบแล้วง่ายไหมง่าย หลายคนไม่รู้กันไง บางคนคือก็ไม่ได้ว่าอะไรนะฮะแต่ก็คือแบบบางมันมันอยู่ลึกไงบางคนก็อาจจะแบบใช้แบบเข้าเล่นนู่นเล่นนี่เฉยๆอะไรประมาณนี้ไงเอาทวนอีกรอบนึงนะมาที่มุมด้านขวาบนนะฮะ setting นะฮะแล้วก็มาส่วนเสริมสำหรับภาษาไทยนะฮะแล้วก็หา หาคำว่า monkey ประมาณเนี้ย หรือ คือถ้าเกิดสมมติใครที่มีอินเทอร์เน็ตดาวน์โหลด Messenger ใช่ป่ะมันก็จะมี อินเทอร์เน็ตดาวน์โหลด Messenger ตรงนี้ประมาณนี้อย่างเงี้ยแต่เมื่อกี้มันชื่อ monkey ไหมก็หาคำว่า monkey ถ้าเจอ monkey ปุ๊บกดปุ่มกักเออกดปุ่มถังขยะพอกดปุ๊บทุกอย่าง เคลียร์ จบไวรัสนั้นหาย ขอความกรุณาช่วย ถ้าใคร ถ้าใครนะที่เห็น ใครแม่งแท็กมาหาเรานะฮะกรุณาส่งคลิปนี้ไปให้เขาหรือแชร์ไปให้เขาหรือ ลงยูไลแม่งเลยเออเอาแม่งจบๆเลยครั้งก่อนก็ลงยูไลไปแล้วก็ ไวรัสนี้ก็ค่อนข้างที่จะหายไปนะฮะครั้งนี้ก็จะใครจะเอาไปลงยูไลอีกก็ไม่ว่านะฮะด้วยความยินดีนะฮะ แต่ขอความกรุณานะช่วยแชร์นะฮะแชร์แม่งแชร์แม่งให้เต็มหน้ามาเลยนะฮะแชร์มันแชร์แชร์เอาเนี่ยแชร์แม่งให้เต็มอีโมชันเลยแชร์เนี่ยนี่ก็เข้าไปด่าคือแม่งก็ไปแชร์อะไรรูปภาพของคนอื่นมานะฮะ ก็เห็นชัดเจนนะฮะเอา เห็นป่ะ เห็นแบบชัดเจนไม่โดนแบนทำไว้ขำๆได้เลยวิธีเพิ่มผู้ติดตามวงเล็บ fake fake ก็คือปลอมนะฮะเพิ่มผู้ติดตามปลอมไม่เสียเงินทำได้แล้ว ไม่โดนแบนใช่ฮะมันไม่ได้โดนแบนคือตอนนี้มันเป็นช่องโหว่ของทาง Facebook นะฮะ เป็นช่องโหว่ของทาง Facebook ซึ่ง เราไม่สามารถรายงานของคนที่แบบแท็กเรามาจากพวกเพจชาวบ้านเขานะฮะยกเว้นแบบเขามาโพสต์เอ่อแท็กในหน้าเราอะถึงจะทำได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทุกคนสามารถทำได้ตอนนี้ก็คือย้ำนะฮะลบไวรัสออกสอง ไปสอบถามมาดิว่าใครไปจ้างเนี่ย อีกแล้วแหมทำช็อปเขาเดือดร้อนอีกแล้วช่วยไปถามเขาหน่อยเด้พอดีขี้เกียจหาเรื่องใส่ตัวคือก็เกรงใจเขานิดนึงนะครับแต่ก็ ไปถามเขาว่าว่าไปจ้างใครทำวะ ไปจ้างใครอะไรอย่างเงี้ยถ้าไปจ้างตามเว็บก็จี้แม่งตามเว็บเลย เพราะว่าถ้า search ใน Google อ่ะมีเยอะมากมายนะฮะ ปั๊มไลค์ปั๊มผู้ติดตามปั๊ม YouTube View ปั๊มนู่นปั๊มนี้ปั๊มหอกหัก แล้วเชื่อไหมไอ้ที่ปั๊มปั๊มกันอ่ะมันก็อาจจะใช้เราพวกนี้แหละไม่ยากนะฮะเอามาดูดีซีดีเซ่เราได้ไลค์เท่าไหร่ละอู้เกือบจะเกือบเกือบจะพันหนึ่งแล้วนะฮะจากเมื่อเมื่อสักครู่นี้นะฮะเออไม่ใช่ดิฮะเมื่อกี้พันเจ็ด แปดเก้า เพิ่มมาเลขสองร้อยนะฮะโอเคนะครับ ตอนนี้วิธีเราทำก็คือไปถามเขาว่าเขาจะเขาจ้างใครสองลบไวรัสออกสามเจอเพื่อนคนไหนหรือใครก็ตามส่งคลิปนี้ไปให้เขาเลยวิธีการลบนะฮะมันไม่รู้คลิปวิธีการลบหรือวิธีเออมันเป็นคลิประบายอารมณ์นะฮะก็คือของขึ้นนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนเช้าตื่นมาปุ๊บแทนที่จะเจออะไรดีๆนะครับมือถือแม่งก็สั่นทั้งคืนสรุปแม่ง อีโมชัน ส่งมาแซดนะครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายนะครับ